นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน ลิตาพี
ตอนที่ 9 ตามใจ ตามใจตัวเองไปบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ถ้าเอาแต่ใจตัวเองมากไปก็อาจจะทำร้ายคนอื่นได้ หรือมากสุดก็จะยิ่งทำร้ายความรู้สึกตัวเองร่วมไปด้วย แต่ก็นะ ถ้ามัวแต่ห้ามใจ แล้วเมื่อไหร่จะได้มีความรัก นิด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 เช้าวันใหม่มาพร้อมกับเสียงไก่จากบ้านข้างๆขันปลุกประสานไปกับนาฬิกาโตนแตรตื่นขึ้นมาพร้อมความสดชื่นห้องนอนของเขาเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าทำด้วยมือพื้นไม้สักขัดมันช่วยให้เดินได้อย่างสบายไม่ต้องกลัวเสี้ยนตำเท้าโตนแตรพลิกตัวลุกจากเตียงกดปิดเสียงนาฬิกาปลุกก่อนที่จะดังรบกวนความสงบของแม่จำเนียน คนตื่นเร็วเดินไปรูดเปิดม่านที่หน้าต่างลมแรงพัดทำให้ใบของต้นมะม่วงหน้าบ้านหล่นเกลื่อนกลาดกลิ่นดินชื้นจากละอองหมอกยามเช้าชวนให้สดชื่น มีเสียงนกกระจิบกระรอกร้องดังประปรายโตนแตรสูดลมหายใจลึกพลางยิ้มมุมปากอารมณ์ดีจนต้องฮัมเพลงออกมา ดื้อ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 เขาหยิบผ้าขนหนูพาดบ่าเดินไปยังห้องน้ำเสียงน้ำจากฝักบัวกระทบร่างกายดังประสานกับเพลงพื้นเมืองจังหวะสนุกที่เปิดจากลำโพงเล็กๆ โตนแตรร้องเพลงออกมาอย่างเต็มเสียงราวกับว่าเขาอยู่กลางคอนเสิร์ต เมืองแป้เป็นแดนโกไสแอลม่วนไปพระหาดชอเฮ เสียงเพลงแหวกความเงียบของเช้าอันสุขสงบจนแม่จำเนียนที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในห้องนั่งเล่นถึงกับสะดุ้ง โอ๊ย เสียงดังไป3บ้าน8บ้านมึงจะเสียงอดังอะไรขนาดนั้น แม่จำเนียนตะโกนขึ้นพร้อมหยุดมือจากงานหน้าสวยใส่ไปมาเอือมระอาลูกชายคนเดียวของตนเอง เบาๆหน่อยชาวบ้านแตกตื่นกันหมดแล้ว โตนแตรหัวเราะขำในลำคอตะโกนตอบกลับจากในห้องน้ำ ก็คนมันมีความสุขนะแม่จะให้น้องร้องไห้หรือไงเล่า มีความสุขอะไรร้องแบบนี้เสียงอย่างกับควายร้องไห้หิวหญ้า แม่จำเนียนเงยหน้ามองหลังคาเรากับต้องการขอความช่วยเหลือจากฟ้าดิน <laughs> โอ้ยแม่ก็ โตนแตรหัวเราะลั่นหยุดล้างหน้าแล้วแกล้งพูดเสียงเศร้า ควายก็ลูกแม่นั่นแหละเสียงเพราะขนาดนี้เดี๋ยวออกไปร้องไห้ฟังสดๆเลยเอาไหม โตนแตรพูดพลางร้องเพลงต่ออย่างลันลา แม่จำเนียนวางเข็มเย็บผ้าในมือถอนหายใจหนักก่อนจะตะโกนกลับไป เสียงเพราะอะไรกันเสียงเหมือนหมากัดกันมากกว่าจะให้แม่อายคนทั้งหมู่บ้านหรือไง โถแม่คนมีความสุขแม่ไม่เข้าใจเลยเพลงก็ดีเสียงก็ดังชาวบ้านฟังแล้วมีแต่จะชอบนะสิ โตนแตรหัวเราะลั่นในห้องน้ำเสียงน้ำกระทบฝักบัวดังขึ้นเป็นจังหวะ แม่จำเนียนส่ายหัวมองออกไปนอกหน้าต่างก่อนพูดเสียงดัง ชอบอะไรกันเดี๋ยวก็มีคนเอาไม้มาเคาะประตูบ้านหาว่าบ้านเราทำโรงลิเกตอนเช้า โถแม่ผมแค่ซ้อมไว้เผื่ออนาคตได้ไปร้องเพลงงานวัดจะได้ไม่เขิน อนาคตบ้านไหนล่ะเดี๋ยวก็มีคนมาขอร้องให้หยุดร้องก่อนที่ไก่ในหมู่บ้านจะพากันหูหนวกหมด โตนแตรหัวเราะชอบใจจนไหล่สั่นเขาคว้าผ้าขนหนูขึ้นมาซับหน้าแล้วเดินออกมาจากห้องน้ำ แม่ไม่ต้องห่วงไก่ฟังแล้วร้องประสานเสียงกับน้องทุกเช้า แม่จำเนียนมองบนใส่ลูกชายที่เดินยิ้มออกมาจากห้องน้ำส่ายหัวอย่างเหนื่อยใจแต่ใบหน้าแฝงไปด้วยความเอ็นดู ไปไปรีบแต่งตัวเดี๋ยวก็ไข้กิน จ้าแม่ โตนแตรหยิบเสื้อผ้าตัวโปรดมาใส่อย่างกระฉับกระเฉงเขาใช้หวีจัดทรงผมหน้ากระจกอย่างตั้งใจ ทาครีมกันแดดบนใบหน้าด้วยความพิถีพิถันราวกับกำลังเตรียมตัวสำหรับการออกเดินทางครั้งสำคัญเสียงนกร้องแว่วดังมาจากด้านนอกทำให้เขาหยุดคิดชั่วขณะเขามองตัวเองในกระจกอีกครั้งคิดถึงเมื่อวานตอนพาวิกเตอร์ไปเดินเล่นรอบเมืองถึงแม้จะเป็นแค่การพาทัวร์ธรรมดาแต่กลับรู้สึกสนุกไปกับการได้แชร์ประสบการณ์ที่มีในท้องถิ่นนี้ทุกมุมของเมืองที่เขาเห็นจนชินตากลับน่าสนใจขึ้นเมื่อได้เห็นผ่านตาร่วมกับคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน คำพูดและเรื่องราวตอนเดินไปส่งวิกเตอร์ที่โรงแรมยังคงชัดเจนอยู่ในสมองและความรู้สึกจนอดที่จะยิ้มกว้างตอนออกมาไม่ได้จริงๆเมื่อคืนวาน 3:15 น.โตนแตรเดินนำวิกเตอร์มาจนถึงหน้าโรงแรมที่พักหลังจากเล่นบอลและพากันไปนั่งทานข้าวเรียบร้อยแล้วสายลมของฤดูหนาวพัดผ่านพาความรู้สึกสดชื่นมากระทบร่างกายของพวกเขาเช่นเดียวกับบรรยากาศรอบตัวที่เต็มไปด้วยแสงไฟจากถนนและร้านค้าเล็กๆทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นและน่าอยู่ ทั้งสองหยุดยืนที่หน้าโรงแรมหลังจากพากันเดินเงียบๆมาจนถึงที่นี่ You alright? ถึงแล้วครับ โตนแตรพูดเสียงเบาพลางยิ้มให้ วิกเตอร์พยักหน้ารับคำบอกของเขา แต่ยังไม่ได้ขยับตัวเดินเข้าไป ในดวงตาของเจ้าตัวแสดงความรู้สึกบางอย่าง ที่โตนแตรไม่อาจอ่านออกได้ Thank you ขอบคุณนะ น้ำเสียงของวิกเตอร์ยังคงนุ่มนวล แต่แฝงไว้ด้วยความกังวล และความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถปิดบังได้ วันนี้คุณเจ็บตัวเพราะผมเยอะเลย ผมขอโทษนะ วิกเตอร์พูดเสียงเบา ดวงตาที่โตนแตรเต็มไปด้วยความรู้สึก วันนี้ระหว่างพวกเขาเกิดเหตุไม่คาดคิดหลายอย่างมาก แม้จะเป็นเพราะอุบัติเหตุ แต่ก็อดที่จะคิดว่าตัวเองมีส่วนทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ได้ โตนแตรยังคงยิ้มบาง เขาส่ายหัวช้าๆ มันเป็นอุบัติเหตุน่า อย่าคิดมาก อุบัติเหตุน่ะ วันเนี้ยผมคงดวงไม่ค่อยดี เขาพูดออกมาอย่างไม่จริงจัง แม้จะยังรู้สึกเจ็บหน้าผากที่โดนบอลซึ่งวิกเตอร์ตั้งใจเตะโชว์แต่พลาดอัดใส่เต็มหน้าไม่น้อย ผมหัวแข็งจะตาย น้ำเสียงที่ใช้พูดยังคงมีความอบอุ่นแฝงอยู่เช่นเคย เขาพยายามปลอบคนที่ดูเหมือนจะไม่สามารถปล่อยวางเรื่องนี้ลงได้ แต่ถึงอย่างนั้นวิกเตอร์ยังคงไม่สบายใจอยู่ดี เขาขยับเท้าหนึ่งก้าวเพื่อเข้าไปใกล้โตนแตร นิ้วเรียวยื่นไปสัมผัสบริเวณที่ยังคงมีรอยแดงปื้นแผ่วเบา ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำให้คนโดนสัมผัสเผลอกั้นหายใจอย่างลืมตัว หัวใจของโตนแตรหวิววาบก็จะเต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่ได้ ใบหน้าเผาร้อนทั้งที่อุณหภูมิลดลงกว่าเมื่อเย็นไปหลายองศา เจ็บไหมครับ ไม่ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ โอ้ขอโทษครับ วิกเตอร์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้โตนแตรเจ็บ แต่เผลอลงน้ำหนักมือแรงไปหน่อยกล่าวคำขอโทษ เขาก้าวเท้าถอยหลัง ปากบางเม้มแน่น เจ้าตัวนิ่งคิดอะไรอยู่สักพัก ก็จะควักกระเป๋าออกมาหยิบเงินจำนวนหนึ่ง ตั้งใจจะยื่นให้โตนแตรเพื่อเป็นทิปและคำขอโทษที่ทำให้เจ็บตัวซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำเหมือนที่มักทำเวลาได้รับความช่วยเหลือ หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน No โตนแตรเห็นแบบนั้นก็รีบยกมือขึ้นปฏิเสธทันที It's okay we are friends don't think too much ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน อย่าคิดมาก เขาพูดเสียงจริงจัง แต่ไม่ได้แข็งกร้าวจนทำให้คนฟังรู้สึกไม่ดี ตนแตรอยากให้วิกเตอร์รู้ว่าระหว่างพวกเขาไม่ใช่แค่ธุรกิจ เพื่อนไม่เอาเงินหรอก แต่ไม่แต่แล้ว ตนแตรตัดบท วิกเตอร์นิ่งคิดไปสักพัก ก็จะมองตนแตรด้วยความรู้สึกประทับใจ เขายิ้มกว้าง พร้อมเอ่ยคำขอบคุณจากใจจริงอีกครั้ง Thank you so much for taking me to each place. You're amazing. ขอบคุณมากที่พาผมไปทุกที่ คุณสุดยอดจริงๆ Absolutely, I'm so amazing. <laughs> แน่นอน ผมยอดเยี่ยมอยู่แล้ว <laughs> โตนแตรตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความขี้เล่น เขายักไหล่อย่างมั่นใจ Yes, you are great. ใช่ คุณยอดเยี่ยมมาก You're welcome. You're happy. I'm happy. ยินดีครับ คุณมีความสุข ผมก็มีความสุข วิกเตอร์ยิ้มให้ก่อนที่จะพูดต่อ โอเค see you tomorrow. โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ เขาพูดพลางมองโตนแตรด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังเล็กๆ ว่าโตนแตรจะตอบตกลง Tomorrow พรุ่งนี้เหรอ คราวนี้เป็นฝ่ายโตนแตรที่นิ่งไปบ้าง เขาไม่อยากให้วิกเตอร์รู้สึกเสียใจ ถ้าหากจะตอบปฏิเสธออกไป แต่ก็ยังไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าพรุ่งนี้ตนจะมาเป็นไกด์อีก เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้ว โตนแตรก็เลยที่จะบอกความจริงออกไป Oh, I think another person. อ๋อ คงจะเป็นคนอื่น พรุ่งนี้น่าจะเป็นคนอื่นแล้วแหละ อ๋อ อ๋อ โอเค not you. โอเค ไม่ใช่คุณ วิกเตอร์ทำหน้าเศร้าลงทันทีที่ได้ยินคำพูดของเขา เจ้าตัวพยักหน้าเหมือนเข้าใจ แต่ก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงความผิดหวังที่แสดงออกทางสายตาได้ งั้นผมขอโทษอีกครั้งนะ Bye ครับ Bye bye นะ ทั้งสองพยักหน้าให้กันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนหันหลังแยกจากทางกันในช่วงเวลาที่แสนจะเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านอยู่รอบตัว โตนแตรหยุดยืนนิ่งเมื่อเดินได้ประมาณ5 ก้าว เขาหมุนตัวหันกลับไปมองตามแผ่นหลังของวิกเตอร์ ที่เพิ่งเดินผ่านประตูโรงแรม เข้าไปจนกระทั่งลับสายตา รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ขาดหายไปอย่างน่าประหลาด โดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร Bye นะ วิกเตอร์ คนว้าวุ่นเอ่ยบอกเสียงแผ่ว แม้รู้ดีว่าเจ้าของชื่อนั้นจะไม่มีวันได้ยิน ก่อนตัดใจหันหลังเพื่อเดินไปยังจุดที่ตนเองจอดรถพ่วงข้างเอาไว้ เฮ้ย ทีเค งะ แต่ยังก้าวไม่ถึง3 ก้าวก็ต้องหยุดชะงักเท้าอีกครั้ง เมื่อถูกตะโกนเรียกชื่อจากสิ่งที่ได้ยินมาทั้งวัน วิกเตอร์ โตนแตรหันกลับไปมองคนที่วิ่งกลับออกมาอย่างรวดเร็วจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา รอยยิ้มกว้างแต่งแต้มขึ้นมาบนใบหน้าทันที รับรู้ถึงความอุ่นใจที่วกกลับมาอีกครั้ง I'm free. Oh, I mean tomorrow. I'm free all days. ผมว่าง ผมหมายถึงพรุ่งนี้ผมว่างทั้งวันเลย คำพูดที่คิดในหัวหลุดออกมาจากปากอย่างรวดเร็ว โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกคนเรียกกันไว้เพราะอะไร คนได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ ด้วยสายตาเอ็นดู ก็จะพูดความต้องการที่ทำเอาโตนแตรรู้สึกอายจนอยากมุดหน้าหนี I forgot my shirt and my bag. ผมลืมเสื้อกับกระเป๋า โอ้ sorry โอ้โทษที ตวนแตรหน้าเจื่อนเล็กน้อยกับคำบอกของอีกคน เขายกมือเกาท้ายทอยแก้เก้อก็จะรีบหยิบกระเป๋าคืนให้กับวิกเตอร์ แต่อีกฝ่ายยังไม่ได้รับไป เขาจึงเปลี่ยนมา ส่วนอันนี้ ยกเสื้อเปียกเหงื่อที่พาดอยู่บนบ่าขึ้น พร้อมกับบอกความคิดตนเองด้วยน้ำเสียงที่ยังเต็มไปด้วยความคัดเขิน Today I จะ clean ให้ แล้วพรุ่งนี้ I จะเอามาคืนให้ you นะ ครับ วิกเตอร์ยิ้มขำในท่าทางเก้อเขินของหนุ่มเหนือตรงหน้า เขาเอียงคอเล็กน้อย ใช้ดวงตาเรียวรีจ้องตาคนที่แก้มขึ้นสีระเรื่อ ที่ไม่แน่ใจนักว่าเกิดจากความเขินอาย หรืออากาศที่เริ่มเย็นจัด If you're free, come with me. I mean tomorrow. Would you like to come along? ถ้าคุณว่างมาเถอะ ฉันหมายถึงพรุ่งนี้ คุณอยากไปด้วยกันไหม ตนแตรพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เออ รู้สึกถึงความสุขในใจ Here bag อ่ะ ขอบคุณครับ มือของทั้งสองสัมผัสกันเมื่อตนแตรยื่นกระเป๋าคืน ความรู้สึกอุ่นวาบวิ่งตรงสู่หัวใจของพวกเขา วิกเตอร์ยิ้มหวานให้ก็จะเป็นฝ่ายปล่อยมือออก เขายกมือขึ้นโบกลา แล้วหันหลังเดินกลับเข้าโรงแรมไป แต่ตนแตรยังคงยืนนิ่งด้วยหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ดวงตาคู่สวยสั่นไหว มองตาวิกเตอร์เดินห่างออกไปจนลับสายตาอีกครั้ง เวลานี้ตนแตรรู้สึกได้ว่าในหัวใจของเขามีคำถามมากมายที่ยังไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ แต่ก็มั่นใจว่าคำตอบของทุกคำถามอยู่ที่คนคนนี้ วิกเตอร์ จนกระทั่งวิกเตอร์ไม่อยู่ในสายตาแล้ว ตนแตรถึงหมุนตัวกลับ หัวใจของเขายังคงเต้นระรัวไม่เบาลง ราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาอยากวิ่งไปข้างหน้า เขาไม่สามารถหยุดความรู้สึกตื่นเต้นในตัวเองได้ เมื่อต้องอยู่ใกล้กับวิกเตอร์ จึงทำให้คนเพิ่งเคยรู้สึกแบบนี้ ตัดสินใจวิ่งไปยังจุดที่จอดรถ พร้อมตะโกนเสียงดังอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่ เย้ ท่ามกลางถนนที่ยังคงมีรถวิ่งสวนทางกันไปมา ตนแตรพยายามเก็บอาการดีใจจนร้องเย่ไปหลายต่อหลายครั้งเอาไว้ แม้ภายในใจของเขาจะยังเต็มไปด้วยความเขินอายและความสุขที่ปิดบังไม่มิด เขาพยายามทำหน้าเรียบเฉยท่ามกลางสายตาของรถมอเตอร์ไซคันอื่นที่จอดติดไฟแดงข้างกัน แต่เมื่อสัญญาณไฟเปลี่ยนไป รอยยิ้มที่ไม่อาจห้ามได้ก็ปรากฏขึ้นต้านทานลมหนาว คนมีความสุขรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ อุ่นจนลืมกลัวไปด้วยซ้ำว่าน่าจะแห้งจนแตกเพราะความเย็น ปัจจุบัน วันนี้พาวิกเตอร์ไปเที่ยวไหนดีนะ โตนแตรยิ้มให้ตัวเองในกระจกเขาชอบการเป็นไกด์ให้กับอีกคนเพราะนอกจากจะรู้สึกดีแล้วก็ยังได้แชร์สถานที่ในบ้านเกิดให้คนอื่นได้รู้จักมากขึ้นด้วย อ้ยหล่อละไปดีกว่า เมื่อทำทุกอย่างเสร็จโตนแตรก็รีบเดินออกจากห้องสาวเท้าเข้าไปหาแม่ที่ยังนั่งเย็บผ้าอยู่ที่มุมห้อง รีบก้มหน้าลงไปหอมแก้มแม่จำเนียนอย่างรวดเร็วเพราะรู้ดีว่าจะโดนบ่นหอมจังเลยสาวคนนี้ เดี๋ยวเธอไอ้นี่ <laughs> ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้น ไปแล้วนะแม่ แล้ววันนี้จะไปไหนอีกล่ะ แม่จำเนียนเงยหน้าขึ้นจากงานเย็บผ้าก็จะส่งสายตาค้อนมองลูกชายที่ไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน เมื่อวานแม่บอกหนานไกลว่าจะไปน้ำตกนะวันนี้ ไม่น่าได้ไปแล้วอ่ะแม่แต่เมื่อวานน้องเจอพี่หนานไกลแล้วนะ ไม่รู้ละไปคุยกันเอาเองจ้า แล้วนี่ตกลงจะไปไหนโตนแตรยิ้มกว้างให้กับคำถามของแม่ไหล่บางพลางยักขึ้นลงเป็นท่าทางทะเลน พาวิกเตอร์ไปเที่ยวนะสิแม่ เขาตอบพลางตบกระเป๋าที่ถืออยู่ในมือ เขามาขอแรงวันเดียวไม่ใช่เหรอ น้องแถมให้เขาไง ตอบแม่พร้อมยิ้มกว้างด้วยความภาคภูมิใจจนมือขึ้นโบกลาแม่ก็จะก้าวเท้ายาวเดินไปยังบันไดหน้าบ้าน ไปแล้วนะแม่ แม่จำเนียนพยักหน้าอย่างขอไปทีใส่ลูกชายแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงจนต้องตะโกนบอกไปช่วยหรือไปวุ่นวายเฮ้อขับรถขับราก็ระวังด้วยล่ะ ลูกชายที่กำลังจะเดินออกจากบ้านจึงหันกลับมามองแม่จำเนียนอีกครั้งรู้สึกอบอุ่นกับคำถามของแม่ อย่าห่วงแม่เดี๋ยวน้องจะพาเขาไปเที่ยวให้สนุกเลย แม่จำเนียนยิ้มบางพร้อมพูดขึ้นอย่างขำขัน ไม่รู้ใครจะสนุกระหว่างแขกกับมึงเนี่ยโตนแตรหัวเราะชอบใจขณะที่เขาวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ความรู้สึกหลากหลายอัดแน่นในหัวใจ วันนี้นับเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาพร้อมที่จะพาวิกเตอร์ไปเที่ยวและสร้างความทรงจำใหม่ๆให้กันแล้ว เมื่อโตนแตรมาถึงหน้าโรงแรมของวิกเตอร์เขาจอดมอเตอร์ไซค์ถอดหมวกกันน็อกออกพร้อมรอยยิ้มอารมณ์ดี แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อหันสายตาไปเจอภาพบางอย่างตรงหน้า ข้างลานจอดรถกว้างร่มคันใหญ่สีสว่างแสบตาค่อยๆเคลื่อนออกเผยให้เห็นหญิงสาวในชุดล้านนาเธอสวมแว่นกันแดดขนาดใหญ่กว่าใบหน้ายืนโพสท่าอย่างมั่นใจในสรีระสมส่วนของตนเอง ภาพนั้นดูขัดกับบรรยากาศรอบข้างเล็กน้อยเพราะใต้ร่มเงาต้นไม้รอบพื้นที่มีพ่อค้าแม่ค้านั่งจัดของด้วยท่าทางเรียบง่าย แต่เธอกลับดูโดดเด่นราวกับดาราฮอลลีวูด Hello Hi เสียงใสดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มหวานที่ส่งตรงมาถึงเขา เธอเดินมาจับมือเขาท่าทางที่ดูมั่นอกมั่นใจก่อนหน้าเปลี่ยนเป็นอ่อนหวานในทันทีทุกอย่างตอนนี้ขัดกันไปคนละทิศคนละทางกันไปหมดจนโตนแตรจับต้นชนปลายไม่ถูก ปากอิ่มเคลือบลิปสติกฉ่ำวาวขยับพูดจีบปากจีบคอจนอยากยืดนิ้วขึ้นไปดีด เมื่อวานขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะพอดีญาติมะลิมาจากฝรั่งเศสเลยพากันไปทำ activity แบบ a little bit นะจ๊ะส่วนวันนี้ไม่ต้องลำบากก็ได้มะลิรวบรับจบเองจ้า เขายืนอึ้งไปครู่หนึ่งพยายามประมวลผลทุกคำที่เธอพูดก็จะเร่งสติให้กลับเข้าร่างเมื่อเธอเขย่ามือแรงขึ้นจนกลัวว่าไหล่จะหลุดในใจร้องตะโกนว่า เกิดแต่กับกูนี่แหละเว้ย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเย้ ให้เสียงภาคโดยน้องไก่